บูดู อาหารพื้นเมืองที่สะท้อนถึงวิถีและภูมิปัญญาท้องถิ่นภาคใต้ โดยเฉพาะบูดูจากสายบุรีจังหวัดปัตตานี นับเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย มีการทำสืบทอดกันมาเมื่อครั้งบรรพบุรุษ มีการผลิตเพื่อจำหน่าย และผลิตเพื่อบริโภคในครัวเรือน นอกจากรสชาติของบูดูสายบุรีที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายแล้ว ยังพบว่าชาวสายบุรีส่วนใหญ่มีอาชีพประมง จึงคิดวิธีการถนอมอาหาร โดยนำปลามาหมักกับเกลือ ซึ่งจะใช้ปลาทุกชนิดที่บริโภคไม่หมด ต่อมามีการค้นพบว่าการนำมาหมักกับเกลือนั้น จะทำให้ได้น้ำบูดูที่มีรสชาติดี ใช้เป็นอาหารในครัวเรือน ปัจจุบัน น้ำบูดูได้รับความนิยมมากขึ้น พัฒนาการผลิตเพื่อการค้า และจ้างคนในชุมชนทำการผลิต แต่มีข้อจำกัดในเรื่องปริมาณการผลิต คุณภาพ และการบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย หากขยายสู่ตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะตลาดในโลกมุสลิม ต้องสะอาดถูกตามหลักศาสนาอย่างเพียงพอ อย่างไรก็ตาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของ ศอ.บต.ในการขยายผลผลิตทางด้านการเกษตรให้หลากหลาย และสามารถเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมแปรรูปและการตลาด นับเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนา ซึ่งสอดคล้องกับการแก้ปัญหา และความต้องการในการเพิ่มมูลค่าผลผลิต บูดู จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้สามารถก้าวสู่การแข่งขันในตลาดโลก
แล้วแล้วก็ในฐานะผู้ ประกอบการบูดูนี่ก็เรียกมาคุยกันว่าเออทางการจะให้กวนชุดจะให้การสนับสนุนจะพัฒนาบูดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมารวมกลุ่มกัน ว่าเป็นเรียกว่าคลัสเตอร์บูดู
น้ำบูดู ไม่เพียงแต่การเตรียมพร้อมพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่ครัวโลกเท่านั้น การทำบูดู วันนี้ยังสะท้อนถึงกระบวนการสืบทอดด้านอาชีพ ในรูปเครือข่ายชุมชนเข้มแข็ง ซึ่งลูกหลานสามารถเรียนรู้อย่างมีคุณค่าสืบไป